บมาครับ
เขาไง ไป โหลได้ยินไหม ฮัลโหลได้ยินไหม
ผู้ที่ดูคล่องแคล่วปราดเปรียวและอีเขียวมันเป็นนักซิ่ง
ได้ยินปะเนี่ย
ได้ยินครับ
ไม่แล้วเพื่อนคุณเราอะไรอ่ะ
นอกจากหัวใจก็ไม่มีอะไรอยากเอาแล้วครับ
ไม่มีใครเอาอะไรใช่ไหม
ชิมินาโตะนันคาเนนะ
เขาบอกไอ้บ๊อบเลย
สวัสดีครับพี่ทะเล สวัสดีครับพี่ทะเล
เปียกอยู่ปะเนี่ย
โยโยโย
เนี่ยมึงหามึงไง
ฮะ
พี่ทะเลครับ
มาทำอะไรกันเนี่ย
มาหาพี่ทะเลครับ
นอนดีกว่าอย่างเงี้ย
อะไรนะครับ
พี่ละ
ว่าไง
สบายดีบ่
ไอ้สบายดี อยากเป็นแรปเปอร์ว่ะเย้
ไปขี้หน้าวะ
เฮ้ยเชี่ยให้พูดอุ้ย
ไม่อยู่หรอกไอ้ไข่อะเล่น Valorant อยู่
ไม่ค่ะ
อุ้ยเล่น Valorant ด้วย
กล่องจูนให้พี่คีระค่ะในตัวสามอัน
แอม
ยังหาอีกเศษหนึ่งไม่ได้อะรอเดือนหน้าได้ไหมพี่
มันก็ได้อันเดียวใช่ไหม อันนี้มันเป็นชิ้นส่วนใช่ไหม
ใช่ค่ะเอาให้พี่เขาหมดเลย
ว่ายครับ
สามอันเหรอ
ใช่ค่ะ
ฮะทำไมได้สามอัน
แล้วจะทำเป็นกล่องจูนเลยไหม
เอาเป็นกล่องเลยครับ
ตรงนี้
กล่องหนึ่งอัน
แล้วก็เศษอีกอันหนึ่ง
วาโลแลนเช วาโลแลนเช
ไอ้ละไอ้ลาบ
เออเห็นละ
น้องเอ็กไอติมครับขอกล่องจูนหน่อยได้ไหมครับ
เนี่ยอยู่กับพี่คีระ
หกเจ็ดหกหกเจ็ดครับเก็บกล่องมาเลยครับ
เจ็ดเจ็ดสอง
หกหกเจ็ดครับ
หายหรือยัง
ผมผมผม
หายแล้วค่ะ
เอาให้ใครอะกล่องจูนหนึ่งกล่องอะ
เจ็ดเจ็ดสอง
ผมครับหกหกเจ็ดครับ
กล่องกล่องจูนแบบเต็มเต็มหนึ่งกล่องสี่ห้าหกครับเอ้ยสี่ห้าเจ็ด
ดีดีดี
กล่องจูนแบบเต็มหกหกเจ็ดครับ
เอ้ยกล่องจูนผมหนึ่งกล่องครับ
เจ็ดเจ็ดสองครับ เจ็ดเจ็ดสองให้เจ็ดเจ็ดสอง
โอ้ยเอาให้ใครเนี่ย
เจ็ดเจ็ดสอง
เออพี่สาวคะเอาให้ใครอ่ะ
ไว้ไว้ให้ผมครับไว้ให้ผม
ถามถามถามไอติมเอา
อ่าให้ให้พี่บ๊อบบี้ก็ได้
เอา
พี่บ๊อบบี้
เอา
เจ็ดเจ็ดสอง
ไม่กล่องจูนเลยนะบ๊อบ
ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะ
ไม่เฮียอะไรเดี๋ยวกูตบไอ้ละ
แล้วกล่อง
ไม่อะไร
กู
อะไรกล่องกู
กล่องกูก่อนนั้นกูจูนไปก่อน
ไม่ใช่ไม่ใช่ชิ้นส่วนครับเป็นกล่องเลย
ไม่มันหนึ่งอันค่ะหนึ่งอัน
ไม่แล้วกล่องจูนของผมครับสี่ห้าเจ็ด
ไม่ใช่ไม่ใช่กล่องจูนนะของผมหนึ่งอันนะให้คิระ
ไอ้กล่องจูนให้ใครอ่ะ
ให้ผมสี่ห้าเจ็ด
พี่เนี่ยพี่บ๊อบบี้
สี่ห้าเจ็ดครับสี่ห้าเจ็ด
เอาเอาคือเอาเอาเอา
ไอ้กล่องจูนของใครวันนั้นเอาดีๆ
กล่องจูนผม
กล่องจูนไอ้ละก็ให้ละดิ
ของกู
กล่องจูนกล่องจูน
ของมึงก็เฮียแล้วมัน
เออ
จูน
เข้าแล้วค่ะเข้าแล้ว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 
จูนแท็กอะจูนแท็กอะของใคร
เข้าแล้ว
จูนแท็กของผมเอาเอาเศษกล่องอ่ะให้คนนี้ครับให้หัวน้ำตาล
แล้วเศษกล่องอ่ะเอาให้คิระไปก่อน
จูนแท็กอะของของไอไอบ๊อบแต่ว่าจูนจูนแม็กลาเรนอะของของของไอละไอละอย่าปัญญาอ่อนดิสัตว์
เอาเกียวคิดว่าเขาได้ของแม็กลาเรน
เอาเอาเศษของจูนให้ผมครับ
ของแท็กของแท็กให้
เศษกล่องจูนเอาออกจากตัวผมหน่อยครับ
เศษเศษกล่องจูนให้ผมครับหกหกเจ็ด
กล่องจวน
ไอละอยู่
กล่องจวน
ไม่เศษกล่องจูนเป็นของผมดีงั้นเนี่ย
ของผมเฮียอะไรมึงอย่าเอาอะไร
สี่ห้าเจ็ดครับเศษกล่องจูน
ของไอละของไอละ
สี่
อ่ะเรียบร้อย
โอเคครับ
นั่นแหละแล้วเดี๋ยวติมหาอีกเศษหนึ่งมาให้
ขอแทงทีหนึ่งได้ไหมครับ
โอเคครับ
มึงก็นั่งไปกับน้อยทิมดิ
อะไร
ขอแทงทีหนึ่งได้ไหม
เหลือขี้หน้าพี่
อะไรนะ
ไม่เหมาะเลย
ไปไหมไปเก็บไปเก็บของจูนไหม
ไปเก็บเลย
โอเคครับ
ครับ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
เฮ้ยนี่นี่นี่จูนรถใหม่แล้วลองขับไหมลองขับไหมแม็กนาเล่นจูนใหม่แล้วดูดิกระโดดทีนึงกระโดดทีนึง
โคตร
กว่าเดิมอีกเหรอ
ไม่ดีกว่าเดิมแต่ว่า
แต่มา
ดีได้แค่นี้
มันเบามันเบาไหมมันต้องให้พี่เอ็กซ์ปรับให้อะ
ต้องลองดูต้องลองดู
ขึ้นมาครับขึ้นมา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 
งอกเร็วงอก
โอเคโอเคแป๊บนึงเดี๋ยวบอก
ขึ้นมาขึ้นมา
อ้าโอเคขึ้นขึ้นขึ้นไปไปไปเดี๋ยวบอกไอ้โป้ก่อน
เอาครับลองขับเลยครับลองขับเลยอ๋อรถส้มอ่ะรถมันส้มอ่ะเฮ้ยรวมบ้านตอนนี้เดี๋ยวมีวอลมาอ๋อโคตรแรงอ่ะแต่เวลาเลี้ยวต้องกดเบรกด้วยนะ
โบเดี๋ยวติมลองรถแป๊บนึงเดี๋ยวไปเจอที่บ้านเลยก็ได้
เล่นวอลบ้านไหมครับเนี่ย
นะครับ
อะไรนะ
เล่นครับ
แรงไหมแรงไหม
เฮ้ยมันหนักขึ้นนะเนี่ยไม่ค่อยเบาเท่าไหร่
เป็นไงอ่ะ
อ๋อสลับกับแท็กไหมพี่
อะไรนะ
สลับกับแท็กไหม
ได้นะได้นะ ได้นะ แต่อันนี้คิระเพราะเวลารถ
มันหนัก
มันดีขึ้นใช่ไหม หรือว่ามันมันไม่ดีอ่ะ
ก็ดีนะมันน่าจะเล่นเข่าได้แล้วปะ
ลองดู แต่รถมันหนักอ่ะ แต่ในเมืองคันนี้เฟี้ยวอยู่นะ แต่ต้องเอาคนขับ
ใช่มันเป็นรถในเมืองคันนี้
เขาก็เล่นได้ถ้าคนขับแบบเก่งอ่ะ
แล้วพี่อ่ะ
ที่เล่นในเมืองครับ
แล้วเล่นกับหนูได้ไหม
อุ๊ยอันนี้เล่นอะไรครับเนี่ย
อ่ะเก็บของ
อ้าว อุ๊ย ไปครับ เป็นไงดีไหม
อืม ได้อยู่มั้ง
สลับไหมสลับไหม <laughs> สลับไหม เฮียรถเขากูยังไปถามเขาอีกสลับไหม
ขอลองก่อน
โอเค ต้นมันแซงทุกคันเลยอะแซงพอดอะ แต่ต้นนะเฉพาะต้นมาแต่งอะไรรถตำรวจแซงหมดเลย
แสดงว่าต้นออกตัวแรง
ใช่ลองลองเอาตัวมาดิแต่แค่ปลายปลายไม่สู้พอดจูนนะ ถ้ามันแต่งไม่จูนคือปลายมันแดกเลยนะ
เฮ้ย เห็นเพื่อนบอกว่า มีมีเรื่องเหรอคะ
อ๋อใช่ครับมีเรื่อง
อ้าวแล้ว ตอนนี้ก็ยังมีอยู่หรือเปล่า
มีอยู่ครับ อุ๊ย
รถมันมืดแต่มองไม่เห็น
<laughs> ขอโทษครับ
ครับ
เอาเลยไหมพี่
อืมใจเย็น ตอนนี้ตีอยู่ เป็นไงแรงปะ
ก็แรงอยู่นะตีกับแก๊งไหนอยู่อะ
แก๊งเป็ดอะ
เรามีของไปตีเหรอเพิ่งจบกับหกหก
มันก็มีอยู่นิดๆนะครับที่เหลืออยู่ แบบแบ่งแบ่งคนมาตีแค่นิดเดียวเอง เพราะยังไม่ต้องใส่สูตรไงยังไม่ถึงสามวันเลย เฮ้ย ไอซิมขับมันหาเรื่องเลย เอาเอาเอา ฮะ
มันเบรกไม่อยู่ดิพี่
มันต้องเลี้ยวมันต้องเบรกก่อนเลี้ยวเบรกก่อนเลี้ยวคันเนี้ย เพราะว่ามันมันวงเลี้ยวน้อยมากเลย ซื้อทรงเหมือนรถไม่ดีแล้วว่ะ ไม่แลกชัวร์เลย ว้า ไม่แลกชัวร์เลย แล้วก็มันต้องขับแบบเวลาพื้นไม่เท่ากันอ่ะมันต้องขับช้าๆเพราะรถมันไม่เกาะถนนรถมันเกาะถนนน้อยมากที่จูนอ่ะ
แล้วมันไม่ต้องปรับอะไร
บอกพี่เอ็กไปแล้วอ่ะ
ต้องปรับอ่ะ
บอกไปแล้วแต่เขา น่าจะไม่ว่าง
บอกว่าให้บอกพี่เอ็กปรับให้เพราะว่ามันจูนแล้วมันก็ยังไอ้นี่อยู่ไม่เกาะถนนแบบเบาเลย
ใช่ แลกไหมแลกไหม
ครับขอบคุณครับ
ไม่แลกเลยเหรอวะ มึงเอ้ยคิดถึงแท็กวะสี่แปดหกนี่ไง คิดถึงแท็กอะ <laughs> อยากกับแท็ก สรุปไม่แลกเหรอครับนี่
ยังอ่ะ
อ๋อโอเคครับ <laughs> บ๊ายบายครับไปแล้วครับ
บ๊ายบายครับเดี๋ยวพึ่งอย่าพึ่งจุ๊บก่อนจุ๊บก่อน
จุ๊บจุ๊บครับจุ๊บจุ๊บ
ไม่ไม่ใช่จุ๊บจุ๊บแบบนี้จุ๊บมั่ว
จุ๊บมั่ว เขินไงเขินอยู่ตอนเนี้ยตอนนี้ผมดูออกนะว่าเขากำลังเขินผมอยู่นะครับแต่ผมเลือกที่จะเฉยจะไม่ได้อะไรนะครับเพราะว่าผม ไม่เหมือนนี้อยู่แล้ว